วิดีโอนี้จะเป็นการสอนการประกอบนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งรถไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์น 550 วัตต์ ผ่านทางแอป Shopee หรือ Lazada นะคะ เราต้องส่งให้เป็นกล่องนะ เมื่อลูกค้าได้รับหน้าตาของรถก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราประกอบให้แล้วประมาณ 80% ลูกค้าไปประกอบเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมาสอนการใส่ล้อหน้าก่อนนะคะ การประกอบล้อหน้าเนาะ ก็เอาล้อใส่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอาเบรกนะ สวมเข้าไป ถ้าเรามองหันหน้าเข้ารถ ฝั่งเบรกจะอยู่ด้านขวานะคะ ให้น็อตมันเข้าล็อกกับตัวยึดเลย แล้วก็ใส่น็อตยาวเข้าไป สวมเข้าไปตรงแกนมันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่น็อตที่มันเป็นวงแหวนนะคะ ใส่ตรงนี้ก่อน แล้วให้น็อตทะลุออกมาตรงนี้ แล้วขันน็อตตัวเมียเข้าไปนะคะ กุญแจที่เราใช้จะใช้เบอร์ 14 และเบอร์ 12 นะคะ ในการช่วยขันนะ ขันแบบนี้เลยค่ะ ขันให้แน่นๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นการตั้งค่าเบรกนะคะ เป็นการตั้งเบรก โดยการกดตรงเหล็กนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วก็หมุนน็อตตรงนี้ ในการทำให้เบรกมันแน่น หรือให้มันคลาย ลูกค้าก็ลองกำมือเบรกข้างบนดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดบังโคลนหน้านะคะ โดยขันน็อต 4 ตัวนี้ออกก่อน ขันออกทั้งสองด้านเลย มันจะด้านละ2ตัวเนาะ แล้วก็เอาบังโคลนเข้าไปค่ะ ใส่ตัวข้างในก่อน ให้รูน็อตนะคะ ให้รูน็อตมันตรงกันนะ ใส่น็อตที่เราเอาออกเมื่อกี้ ขันเข้าไปเหมือนเดิม แล้วเอาตัวนี้มาสวมนะคะ กดให้เข้าล็อกให้มันแน่นเลยค่ะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ใส่น็อตเข้าไป น็อตปลายแหลมตัวเล็กนะคะ จะใส่ยึดตรงกลางนี้นะ แล้วก็เอาไฟสะท้อนติดเข้าไปเลย ส่วนล้อหน้าเรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการสอนเกี่ยวกับการคอรถนะคะ แฮนด์นะ ก็เอาตัวเหล็กสีดำนี้นะคะ เอาน็อตมันออกก่อน 4 ตัวเอาออกก่อน แล้วก็เอาสอดเข้าไปในรูตรงนี้เลยนะคะ แล้วเอาน็อต2ตัวนั้นอยู่ข้างหน้านะ น็อต2ตัวสีขาวอยู่ข้างหน้านะคะ มันจะออกเป็นลักษณะนี้ ทำให้ตรงนะคะ ให้มันตรงกับล้อหน้านะ แล้วก็เอาแฮนด์ใส่ตรงนี้เลย เอาแฮนด์ใส่ มันจะมีรูตรงกลางให้รูมันเท่ากันนะคะ ให้รูมันตรงกัน แล้วก็เอาควบสีดำเมื่อกี้ที่เราขันน็อต4ตัวออก เอามาควบตรงนี้แทน ควบตรงนี้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาน็อตที่เราขันออกเมื่อกี้4ตัวสีดำมาหมุนใส่ตรงรูมันเลย หมุนทั้ง4ตัวก่อนนะ เรายังไม่ต้องยึดให้มันแน่นนะคะ หมุนให้ครบก่อน ก็ใช้กุญแจหกเหลี่ยมนะคะในการขัน เราจะไล่ขันไปทีละตัวนะ ไม่ต้องขันให้แน่นนะคะ ไล่ขันหมุนสักรอบสองรอบแล้วก็เปลี่ยนขันน็อตตัวต่อไป หมุนขันไปเรื่อยๆจนมันแน่น ลูกค้าเห็นรูตรงกลางนี้ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นรูที่จะทำให้คอรถมันแน่นนะคะ เราต้องตั้งล้อหน้านะกับแฮนด์ให้ตรงนะคะ เวลาขี่เราจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเอียง ต้องดูให้ตรงนะคะ เมื่อเรากะตรงแล้วทั้งล้อแล้วก็แฮนด์ตรงกันแล้วนะ เราก็ใช้กุญแจหกเหลี่ยมสอดเข้าไปตรงรูตรงกลางนี่เลย แล้วก็ขันเข้าหาตัวเรา ขันให้มันแน่นที่สุดเลยนะคะ ให้รู้สึกแน่นแน่นเลย จนขันต่อไปไม่ได้เลยค่ะ เรียบร้อย อันนี้เราก็เอาน็อต2ตัวนี้ออก เพราะเราจะใส่ตัวหน้าจอนะคะ มันจะเป็นน็อตยึดตัวหน้าจอนะ ก็เอามาควบตรงนี้เลย ด้านหลังมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คือให้มันไปคล้องกันก่อน มันจะลงล็อกของมัน แล้วก็เอาน็อต2ตัวเมื่อกี้มาขันใส่ ให้มันตรงรู ต่อไปจะเป็นพนักพิงหลังนะ เปิดเบาะข้างหลังก็จะเจอน็อต3ตัว เราเอาออกก่อน แล้วก็เอาพนักพิงมาใส่ แล้วก็เอาน็อตที่เราเอาออกเมื่อกี้ เอามาขันใส่ ขันให้แน่นเลย มันแน่นเรียบร้อยก็เอาเบาะนะคะมาใส่ เบาะมันจะมีรูยึดหนึ่งตัวนะ เราวางให้มันเข้าล็อกแล้วก็กดแล้วก็ดันไปข้างหน้านะคะ มันก็จะเข้าล็อกของมัน แล้วก็เอาน็อตยึดสอดเข้าไปรูข้างล่างนี้ จนมันไปถึงเบาะแล้วก็หมุนขันเข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็นที่วางเท้าคนซ้อนนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปในลักษณะนี้เลย มีน็อต2ตัวยึด แล้วก็เอาบังโคลนมาใส่กับที่วางเท้าน็อต2ตัวยึด ตัวควบมาใส่ ก็ใช้น็อต2ตัวยึดเหมือนกัน แล้วก็เอามาปิดเพื่อความสวยงาม ต่อไปที่วางเท้าคนขับนะคะ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมในการขัน แล้วก็ที่ปั่น ต่อไปจะเป็นใส่ตะกร้าหน้านะ แล้วก็ขันไปอย่างนี้เลย ฝาปิดตะกร้านะคะ ก็จะเป็นแท่งให้แบบนี้นะ เป็นแท่นพลาสติก สีเทานะคะ เราก็สอดไปแบบนี้ในลักษณะนี้นะ แล้วก็เอาหัวมันค่ะ เข้าไปปิด เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ง่ายมากเลย